สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะ มื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันพุธนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันไพ่ของเจ้าชะตาก็ได้เด็กเหรียญกับหกดาบนะคะ <coughs> บางเทื่อเนาะค่ะ บางเทื่อเฮาสิเป็นคนดีคนเก่งก็ช่าง แต่บางครั้งนี่ ก็ สิแก้ปัญหาเองบ่ได้ก็ เหมือนกับว่าสถานการณ์ต่างๆก็ อีกบ่โดนก็สถานการณ์ต่างๆก็สิมีสิ่งดีๆเข้ามา ขออย่าคิดมากแล้วก็วิตกกังวลจนเกินไป ปัญหาทุกปัญหามันสิคลี่คลายของ ของมันเองนะคะ ต่อไปในด้านการงานเนาะค่ะ การงานก็ได้ไพ่ซาตานกับ ไพ่ราชินีพระจันทร์ ก็หมายความว่านะคะ การงาน ก็ต้องใช้ไหวพริบนะคะ ระวังคู่ค้าหรือหุ้นส่วนหักหลังนะคะ การงาน ก็สิเกิดปัญหาเพราะความบ่จริงจังในการทำงานนะคะ บางเทื่อในคนเกิดวันพุธนี่ก็ ทำงานบ่ตั้งใจทำเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปซะละนะคะ ตามหน้าที่ บ่ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราเฮ็ดไปตามหน้าที่บ่มีความตั้งใจในการทำงานนี่ มันสิเกิด มันสิเฮ็ดให้งานเรามีปัญหาได้นะคะ ต่อไปในด้านการเงินนะคะ ด้านการเงินก็ได้ไพ่ฤาษีกับเด็กใหม่นะคะ ก็หมายความว่าเนาะค่ะ อ่า คนเกิดวันพุธนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้สิบ่มีโชคลาภในการเสี่ยงนะคะ สิเสียเงินเพราะถูกคนอื่นรบกวนนะคะ โชคลาภของคนเกิดวันพุธก็สิมาจากบุตรหรือบริวารนำมาให้เนาะค่ะ ต่อไปในด้านความรักนะคะ ด้านความรักก็ได้ไพ่สองดาบกับ ไพ่เดอะซันนะคะ ก็หมายความว่า เป็นคนลังเลนะคะ ลังเลในเรื่องความรักบ่ฮู้สิเลือกไผนะคะ แบบประมาณว่าจับปลาสองมือ ในที่สุดก็บ่ได้จักโตเนาะ ชวดนะคะ อ่า มีไพ่เดอะซันขึ้นมาก็หมายถึงว่าคนที่มีคู่แล้วก็สิสุขสมหวังนะคะ คนที่ยังบ่มีคู่ คนที่คบกันมานาน ก็สิตกลงร่วมชีวิต ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็จะมี มีโอกาสมีบุตร สมใจนะคะ ได้ลูกสมใจนะคะ ต่อไปนะคะ สรุปได้ไพ่อัศวินถ้วยกับเจ็ดถ้วยนะคะ ก็หมายความว่านะคะ คนเกิดวันพุธในเดือนตุลาคมนี้ก็มีความสุขสมหวัง เป็นคนมีเสน่ห์ในตัวนะคะ อ่า มีคนมาลุ่มชอบนะคะ เป็นที่ยอมรับในสังคม อ่ามีคนให้ความสนใจนะคะ ในเชิงชู้สาว แต่ว่าก็บ่แม่นรักแท้นะคะก็ให้ระวัง คนที่มีคู่นะคะ อาจสิมี รักร้าวเพราะว่ามือที่สามเข้ามาแทรกก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ และคอมเมนต์ให้หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ